คือสุดยอดรวมคนที่สุดยอดมาอยู่ด้วยกัน
ทำงานกันสนุกครับมันชอบมีความสามัคคีกันดีครับ
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันดูก็ทำงานกันสบายๆสนุกสนุก
มิตรภาพครับกับปาร์ตี้
เวลามาทำงานเหมือนได้มาเจอเพื่อนค่ะ
บริษัทหรือ organizer ที่เกินคาดมากตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จักแปลกๆอะค่ะคำหยาบคายถือว่าเป็นเรื่องปกติ
มาเหมือนไม่ได้มาทำงานครับเหมือนมาพบปะพูดคุยกันมากกว่าครับ
สมบุกสมบันแล้วก็เป็นกันเอง
ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเป็นเพื่อนอีกบ้านหนึ่งเป็นการทำงานที่ไม่หวังเงินแต่หวังมาหาเพื่อน
ก็แปลกดีที่แบบแตกต่างแต่ว่าอยู่ด้วยกันได้
ทีมที่ทำงานและสนุก
ความบ้าของทุกคนมารวมอยู่ด้วยกัน
เป็นผู้ชายที่เมามาแล้วก็มาวิ่ง
ติ๊งเป็นคนเลวครับแค่นี้แหละ
อย่าให้เมา
เวลาจริงจังเขาก็จะจริงจังมากๆเลยแต่เวลาเล่นเขาก็เล่นค่ะ
ปานไม่ค่อยได้คุยกับพี่ติ๋ง <laughs> ไม่ค่อยกล้าคุยแต่ว่าพี่ติ๋ง ก็พยายามแบบเข้ามาคุยบ้าง
พี่ติ๋งเหรอกวนตีนกวนตีนกวนตีนค่ะ
พี่ติ๋งมีความเป็นผู้นำครับเลือกใช้คนได้ถูกต้อง
เขาเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงเป็นความที่สังเกตสิเวลาเขาจะพูดใช่ปะถ้าสมมติเขาจะบ่นนะเขาจะไม่บ่นก่อนเขาจะชมก่อนชมเสร็จแล้วเขาค่อยว่าว่าโอเคนู่นนี่นั่นอะไรคือเขามีความเป็นผู้นำที่สูงมากแล้วก็ชอบตรงกล้าตัดสินใจแล้วก็ยอมรับ ถ้าถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่มีใครว่าลูกน้องเขาได้นอกจากเขา พี่ป่วยก็เป็นคนที่ ใจเย็น ไม่วีนค่อยๆคิดอะไรเงี้ยก็ดูแบบเป็นอะไรที่แบบ ทำให้เราดูมีสติดีอะไรเงี้ยค่ะไม่ค่อยใช้อารมณ์
คือเจ้อะจ่ายเงินเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะคะไม่ติด
พี่ป่วยอาจจะดูนิ่งๆแต่จริงๆแล้วใจดีค่ะ
รับไปเบิกเหมือนกันรับไปเบิกเพราะว่าต้องเบิกตังค์ที่พี่ป่วยค่ะ
ปีนี้ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์โชคลาภเท่าไหร่นะ
คนมันเคยได้รางวัลใหญ่มาแล้วปีนี้ต้องไม่พลาดค่ะ
น่าจะได้ iPhone Air
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับถ้ามันจะเป็นของเราเดี๋ยวมันก็เป็นเองครับ
อยากได้รางวัลใหญ่ค่ะปีที่ผ่านมาได้มาม่าค่ะหนูเสียใจมาก
อยากได้ทองบ้างเงินบ้างเพราะว่าได้ข้าวได้มาม่ามา2 ปีละ
iPhone 17 Air ค่ะ
ได้ก็ได้ค่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไม่คาดหวังรางวัลครับ แต่อย่าได้ไข่เป็นปีที่ 3 ติดนะครับ
ไม่ได้มีความคาดหวังกับของขวัญอะไรเลย ปีที่แล้วได้เงินหมื่น
ปีที่แล้วผมได้ข้าวสาร 5 กิโล ปีนี้อยากได้อย่างอื่นบ้างครับ ที่ไม่ใช่ข้าวสาร
เมื่อปีที่แล้วหนูได้ iPad นะคะ และปีนี้หนูก็หวังว่าจะได้รางวัลใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ปีนี้หวังมากเลยครับ หวังกับพี่ติ้งพี่ป่วยเยอะมากเลยครับ อย่าให้ผิดหวังนะครับ
บอกเลยว่าพี่อ่ะมากับโชคชะตา
ก็ปีนี้งานก็เยอะเหนื่อยก็เหนื่อยต้องได้รางวัลเยอะๆนะคะ แล้วก็พี่ติงต้องทองบ้างล่ะ เงินบ้างล่ะ เยอะๆเลย
ไม่มีความมั่นใจเลย เพราะว่าไม่เคยได้เลย
รางวัลปีใหม่อะผมไม่มั่นใจอะ เพราะว่าแต่ละปีที่จัดมาก็ ไม่ค่อยได้อะไรอะครับ ดวงไม่ค่อยมี
แต่ปีนี้ขอหน่อยนะอยากได้อ่ะสักปีเถอะนะ
บรรดาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในแสนสถาน รู้สึกว่าแบบถึงแม้จะอายุต่างกัน แต่ก็ทุกคนมี energy ที่ดีมาก
ก็ประทับใจทุกคนที่เป็นทีมแสนสถาน
ก็ประทับใจทุกๆคนนะครับ มันเหมือนเพื่อนครับ เหมือนมาทำงานกับเพื่อน เหนื่อยอะไรก็ช่วยๆกันหมด มันไม่มีใครที่ต้องรับผิดชอบหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งคนเดียวครับ มีอะไรเราช่วยเหลือกันตลอด
ผมเคยทำงานประจำแล้วมันเป็นความจำเจ แต่พอเรามาเป็น organizer เนี่ยมันได้ไปทุกที่ได้ทำงานที่มันสนุก
มั่นใจว่าต้องมี outing ต่างประเทศบ้าง แล้วเพราะว่าก็ 5 ปีละก็ต้องมี outing ต่างประเทศบ้าง หรือไม่ก็อาจจะแบบ private meeting แบบชิบหายกันไปเลย
ขอให้มีงานไปเรื่อยๆนะคะ ทุกปีทุกปีเยอะๆมีทุกเดือนก็ได้ พร้อมพร้อมเสมอ
แก่ขึ้นอีกปีแล้วขอให้แสนสถานแก่ขึ้นอีกหลาย ๆ ปีเลยค่ะ
ขอให้ปีหน้ามีแต่งานคุณภาพครับ
ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขครับ ก็ทำงานกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ สนุกดี บริษัทอย่าเพิ่งปิดแล้วกัน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับ ผมว่าสำคัญสุดแล้วครับ เงินทองถ้าร่างกายแข็งแรงหาเงินเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
ขอให้แสนสถาน มีงานเข้ามาเยอะๆเยอะๆมากๆ แล้วก็ โตขึ้นทุกๆปีเลยค่ะ
ขอให้กิจการดีๆ ยิ่งๆขึ้นไป รายได้ ปีหนึ่งรับมากกว่า 12 งานก็ดีค่ะ ลูกน้องเขาเดือดร้อนเงิน
ปีหน้าขอให้รุ่งโรจน์ รวยรวย เราจะรวยไปด้วยกัน
งานราบรื่นมีงานเยอะๆมีงานล้นมือ มีเงินล้นมือ แล้วก็เจอลูกค้าที่น่ารักน่ารักทุกที่เลยค่ะ
ขอให้อยู่เป็นครอบครัวแบบนี้เป็นนานๆนะคะ หลายปีเลยค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นนะครับ ไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับ แล้วก็ ให้อยู่เป็นครอบครัวแบบนี้ตลอดไปครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยร่างกายแข็งแรงครับทำอะไรก็ขอให้สำเร็จรุ่งโรจน์ร่ำรวยครับ
ขอให้แสนสถานอยู่ไปอีก 10 ปี100 ปีหมื่นปี
ก็ขอให้จงเจริญครับ เข้าตลาดหลักทรัพย์ให้เร็วที่สุดครับผม
มีแรงต่อสู้กับงานที่จะเข้ามาอีกเยอะๆในปีหน้านะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเข้ามาหลายงานแล้ว เตรียมตัวเตรียมสุขภาพให้ดีๆนะเพื่อนๆ ปีหน้าเราลุยกันใหม่
อย่างแรกเลยไม่ประสบอุบัติเหตุ ประกันไม่ต้องใช้กัน พอมีปั๊บมึงใช้ประกันกันใหญ่เลย แค่นั้นอย่างเดียวก่อนเลยที่เหลือสบายอยู่แล้ว
ปีใหม่เป็นต้นไปนะคะ ขอให้แสนสถานมีรายได้เข้ามาเยอะๆๆมีกำไรเยอะๆๆๆแล้วก็มีกำไรแล้วส่งให้น้องๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆ ขอให้งานเราราบรื่นทุกงานค่ะ
ขอให้รวยๆเฮงๆทุกคนเลยค่ะ ขอให้พนักงานแสนสถานทุกคน เจอแต่สิ่งดีๆรวยๆเฮงๆรวมถึงตัวเองด้วย
โตไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันเหมือนเดิม
ขอให้ทุกคน มุ่งมั่น แข็งแรง แล้วก็มีความสุขกับทุกงานครับผม
ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ไม่อยากให้ใช้ประกันกันนะทำไว้เฉยๆพอ
ขอให้ผ่านไปได้ดีอีกปีหนึ่งครับ แล้วก็ขอให้ปีต่อๆไป เป็นปีที่ดีต่อไปเรื่อยๆครับ
ขอให้แสนสถานมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนในแสนสถานทำงานแล้วราบรื่น ขอให้ทำไปสนุกไป อย่าให้อะไรอะไรไม่ดีมาเกิดแต่กับกูนะคะ <laughs> ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
ก็ขอให้แสนสถานมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วก็มีงานวิ่งทุกๆปี
แสนสถานทำได้ทุกอย่าง
เบาๆหน่อยกิจกรรมอ่ะ กูเหนื่อย
แล้วก็จ้างทีม CK มาถ่ายงานด้วยครับ